คลิปนี้พ่อวาลุยสวนชวนทุกคนมาปลูกหอมไว้กินใบนะคะ พร้อมเทคนิคปลูกยังไงไม่ให้หัวหอมเน่า พ่อวาลุยสวนสวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนมาปลูกหอมไว้กินใบกันนะคะ หัวหอมไม่ว่าจะเป็นหอมแดงหรือหอมใหญ่ถ้าเราใช้ไม่หมด เขาจะขึ้นราหรือว่าเน่า เราควรนำไปปลูกก่อน เมื่อปลูกแล้วเราก็จะมีต้นหอมไว้ประกอบอาหาร เราก็จะปลูกในภาชนะเหลือใช้นะคะ แล้วก็ใช้ดินถุงค่ะง่ายๆ หรือว่าจะปรุงเองก็ได้นะคะ ส่วนวิธีการปลูกก็ใช้มีดตัดตรงปลายออกนะคะ เพื่อให้ต้นหอมออกมาได้ง่าย แล้วก็ปอกเปลือกส่วนเกินออกค่ะ เพราะว่าเปลือกอาจจะทำให้หัวหอมเน่าได้นะคะ แล้วก็รากค่ะ แล้วก็ตัดออก พอได้แบบนี้แล้วเราก็นำไปปลูกได้เลยนะคะ วิธีการปลูกก็นำไปวางนะคะ แล้วก็กดเบาๆแค่นั้นเองค่ะ หอมแดงหรือหอมใหญ่เนี่ยเวลาเราไปปลูกแล้วก็จะใช้เวลาประมาณสัปดาห์ก็งอกออกมาแล้วนะคะ วิธีการดูแลรักษาก็รดน้ำเช้าเย็นก็แค่นั้นเองนะคะ ถ้าถามว่าควรจะใส่ปุ๋ยไหมควรจะใส่นะคะ เพราะว่าเราปลูกในพื้นที่จำกัด และแนะนำให้ใช้เป็นปุ๋ยทางใบจะดีกว่านะคะ เพราะว่าต้นหอมเป็นพืชผักสวนครัวที่โตเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องการปุ๋ยไปบำรุง คุณพ่อบ้านแม่บ้านถ้าซื้อหอมมาใช้แล้วใช้ไม่หมดเนี่ยถ้าก่อนที่เขาจะขึ้นราหรือว่าเน่า แนะนำให้มาปลูกเลยค่ะ ปลูกในภาชนะเหลือใช้อะไรก็ได้นะคะ ประมาณ 10 กว่าวันเราก็ตัดใบไปประกอบอาหารได้แล้วค่ะ หรือว่าถ้าเราตัดใบกินไม่ทันนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้ลงหัวใช้เวลาประมาณ 120 วันก็จะลงหัวเป็นหัวหอมให้เราเก็บไว้กินได้แล้วค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อวาลุยสวนนะคะ